ในนามของ
เดี๋ยวพาชมวัตถุมงคลของทางวัดนะครับนี่ครับ
พระครูโสภณชัยวัฒน์เจ้าวาดวัดประดู่ในทรงธรรมกราบขอบพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ด้วยความเคารพยิ่งมาณโอกาสนี้นะครับ
เป็นเหรียญหลวงพ่อใหญ่
ลำดับต่อจากนี้
วัดประดู่ในทรงธรรมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
เกล้า ในนามของคณะท่านเจ้าภาพ วัด
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
ได้ชื่นใจ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมา
นางฟ้าโอ้ยแฟนหล่อด้วยนางฟ้ามาตรงนี้
ร่วมงานพิธียกช่อฟ้าปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดประดู่ในทรงธรรมนะครับ
มาตรงนี้มาตรงนี้โอ้ทำบุญปิดทองเสร็จเรียบร้อยเนาะบูชาโฉนดแล้วต้องตาพรมน้ำมนต์ให้นะเออ
เพชรเกษมสิบห้านะครับเพื่อนๆงานก็มีตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบหกนะครับ
พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะนะมั่งนะมีนะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองด้วยนะโมโชคดี
แต่วันนี้ผมมาตรงกับวันที่สิบหกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในงานกันนะครับ
รวยเฮงเฮงเฮงจ้า
อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นงานของวัดนะครับ
บูชาโฉนดจ้ะ แต่น้องบูชาโฉนดตรงนี้นะ
ในนามของ
เดี๋ยวพาชมวัตถุมงคลของทางวัดนะครับนี่ครับ
พระครูโสภณชัยวัฒน์เจ้าวาดวัดประดู่ในทรงธรรมกราบขอบพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ด้วยความเคารพยิ่งมาณโอกาสนี้นะครับลำดับต่อจากนี้
เป็นเหรียญหลวงพ่อใหญ่ วัดประดู่ในทรงธรรมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
เกล้า ในนามของคณะท่านเจ้าภาพ วัดประดู่ในทรงธรรมขอกราบอาราธนาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ
เหรียญละสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
พระพุทธาจารย์ได้เมตตาเป็นประธานผูกผ้าสามสีที่ช่อฟ้า
มีดหมอนี่เท่าไหร่แล้วครับ
ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับขออาราธนา
มีดหมอนี่หนึ่งพันนะครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านได้
มีดหมอนี่หนึ่งพัน
ลุกขึ้น
แล้วก็มาเหรียญนี้ นี้สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ ส่วนตรงนั้นที่มีกรอบ
ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม
เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อย ก็เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเมตตาเป็นประธานผูกผ้าสามสีที่ช่อฟ้า
มาตรงนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะรุ่นหนึ่งวัดประดู่ในทรงธรรมนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
จากนั้นท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพร้อมด้วยคณะท่านเจ้าภาพจะเข้ายืนประจำที่ณแท่นยืนของตนของตนนะครับ
มีเหรียญ ออก ยาวๆด้วยนะครับผม แล้วก็เหรียญออก
ขอเรียนเชิญคุณณัฐรินทร์วชิรชัยปราการพร้อมด้วยคุณสุวเรศแก้วใส
รูปไข่ มีสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนื้อทองแดงแล้วก็สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วตรงนี้ก็สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็มี พระปิดตาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็มีเหรียญนี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลวงพ่อใหญ่ประดู่ในทรงธรรมนั่นเป็นชุดเลยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็พระปิดตานี่ห้าร้อยนะครับ พระปิดตาห้าร้อย แล้วก็มีเหรียญ นี้แปดร้อยนะครับชุดนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคล ของทางวัดประดู่ในทรงธรรมนะครับ ก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ
ครับขณะนี้ท่านเจ้าประคุณ
ครับ ครับ เจ้าหน้าที่จะได้ชักรอกอัญเชิญ ช่อฟ้าขึ้นสู่หลังคาอุโบสถเป็นลำดับสืบต่อไปณขณะนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์ยิ่งแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ได้ประกอบพิธีในการอัญเชิญชักรอกช่อฟ้าขึ้นสู่หลังคาอุโบสถ โดยขณะนี้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ครับได้
ฉีกแบงค์พันใส่ตู้แลกสตังค์กลับมาต้องแก่ยายในธนาคารบุญนี่แหละธนาคารบุญเปิดตลอดนะโยมนะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจจากชีวิตของคนเรานี่แหละโยมมีหวังยังต้องเกิดจากเมนูโฉนดที่ดินตรงนี้นะมีลูกในท้องแล้วก็มีน้องในครรภ์แล้วตามปลุกเสกสวดให้พ่อทำบุญโฉนดหนึ่งร้อยบาทใส่ในตู้เลยจ้าพ่อ คุณพ่อสุรชัยนายสุรชัยแสงทองจะเป็นเจ้าภาพซึ่งร้อยบาทโอ้พ่อนี่ป่วยรุ่นหล่อด้วยโอ้สดใสมีแฟนเยอะอาจจะลงมือขึ้นอ่ะปลุกเสกนะทำบุญสาธุ อ่ะเก่งๆรวยๆระวังรถระวังรถนะระวังรถระวังรถสองพันสองพันเนี่ยเกิดสาธุขึ้นเลยมาคนพันดีรวย
ตรงนี้ก็เป็นลูกนิมิตลูกที่หนึ่งนะครับ
โชคดี เป็นเศรษฐีที่มาเป็นราชาที่ดินแม่เกิดอธิษฐานจิตอธิษฐานใจที่ร้อยบาทประกันอนุโมทนา
วันนี้ก็จะทำพิธีตัด หวายลูกนิมิตนะครับ
จาก เป็นบุญตาเป็นขึ้นมาก็เป็นบุญตัวที่สมของเป็นสิริมงคลถ้าบอกความศักดิ์อยู่ที่จิตความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจไปในวันนี้จะเป็นเราในวันหน้าจะเป็นเราดีเรานำเรามาเป็นองค์ในหลวงปู่พระองค์หนึ่งเป็นแสนเป็นล้านฮัลโหลแม่มาที่ก่อนหันหน้ามาก่อนลืมของทุกคนตัวแต่ผู้คนแก่มาวันนี้ได้
นี่ก็เป็น รูปหล่อเหมือนหลวงปู่โตนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่ผมบอกกันแหละ วัดวัดนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดประดู่ฉิมพีนะครับสำหรับวัดประดู่ในทรงธรรมนะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นอีกวัดหนึ่งของหลวงปู่โตนะครับ
ตกใจอ้าวเดี๋ยววันนี้จะมีลูกในท้อง
โตก็ ของวันนะครับคณะสิงโตก็ เราอาจจะ เริ่ม
ขอความกรุณาทุกท่านได้ม้วนด้ายสายสิญจน์แล้วก็นั่งประจำที่เป็นลำดับสืบต่อไปนะครับ ขอบคุณคณะหนังโชว์พี่น้อง ชาวคณะ
งานยกช่อฟ้าวัดประดู่ในทรงธรรมก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ
ลำดับต่อจากนี้นะครับหลังจากที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่แห่งตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามได้เมตตาเป็นประธานในการอัญเชิญช่อฟ้าขึ้นสู่หลังคาอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเบื้องต้นนี้ขอ เจริญพรเรียนเชิญคุณณครินทร์วชิรชัยปราการพร้อมด้วยคุณสุเรศแก้วใจได้น้อมถวายไทยธรรมและกัปปิยธรรมแด่พระท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ขอเจริญพรเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญคุณณครินทร์วชิรชัยปราการพร้อมด้วย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ